วันนี้แอดมินเข้ามาอยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่อง ซึ่งจะกล่าวถึงตำนานพระเครื่องตามพจนานุกรม ราชบัณฑิตยสถาน ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ให้ความหมายของพระเครื่องว่าหมายถึงพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่นับถือว่าเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันอันตราย ส่วนพระพิมพ์จะหมายถึงพระเครื่องที่สร้างขึ้นตามแบบของแม่พิมพ์ที่มีความหมายเกือบจะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องก็ต้องเริ่มต้นด้วยการทำแม่พิมพ์เกือบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระเนื้อดินเนื้อผงเนื้อชินก็ตามก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นแม่พิมพ์ชนิดใดเท่านั้น อาทิเช่นแม่พิมพ์ดินเผา แม่พิมพ์โลหะ หรือว่าแม่พิมพ์หินนะคะ มูลเหตุของตำนานพระพิมพ์เริ่มจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมศาสดาแห่งศาสนาพุทธ เสด็จดับขันธ์เข้าสู่นิพพานณตำบลสารวันในแขวงเมืองกุสินาราประเทศอินเดีย บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายในสมัยนั้นพากันเศร้าโศกอาลัยเหล่ามลกษัตริย์ซึ่งครองเมืองกุสินาราก็ช่วยกันจัดงานถวายพระเพลิงและคิดจะสร้างพระสถูปสำหรับบรรจุพระบรมธาตุไว้ณเมืองกุสินารากษัตริย์ต่างเมืองที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธเจ้าต่างก็จะอัญเชิญพระบรมธาตุนั้นไปให้พลเมืองของตนและเมธนพราหมณ์ได้เข้ามาไกล่เกลี่ยเรื่องราวทั้งหมดยินยอมแบ่งพระบรมธาตุและพากันสร้างพระสถูปเพื่อประดิษฐานพระบรมธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบ้านเมืองของตนไว้ให้เป็นที่สำหรับประชาชนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาได้เข้าไปสักการะบูชาจึงเกิดมีพระธาตุเจดีย์ขึ้นเป็นครั้งแรกในขั้นแรกพุทธบริษัทที่สร้างพระสถูปหรือว่าเจดีย์ต่างๆก็ไม่ได้ปั้นองค์พระเป็นพระพุทธรูปไว้เป็นลวดลายพระพุทธประวัติหรือว่าสร้างไว้เป็นเอกเทศจนเวลาล่วงเลยพุทธกาลมาหลายปีแล้วก็ไม่มีใครจดจำพุทธลักษณะได้ประการหนึ่งหากจะปั้นโดยเดาก็เกรงว่าจะผิดเพี้ยนเป็นที่ลบหลู่พระบารมีจึงนิยมสร้างสิ่งที่สมมุติแทนพระองค์ขึ้นโบราณวัตถุก่อนสมัยที่จะมีพระพุทธรูปช่างปั้นช่างแกะสลักในสมัยนั้นมักจะใช้ภาพดอกบัวแทนตอนประสูติใช้พระแท่นอาสนะภายใต้โพธิพฤกษ์แทนตอนตรัสรู้ใช้พระธรรมจักรและภาพกวางหมอบแทนตอนทรงแสดงปฐมเทศนาณตำบลป่ากวางอิติปัตตนมฤคทายวันใช้พระสถูปแทนตอนเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานณตำบลสารวันแขวงเมืองกุสินาราเป็นต้นจนทัพกรีกเข้าปกครองอินเดียชาวกรีกนิยมปั้นรูปเทพเจ้าที่ตนนับถือไว้เป็นเครื่องสักการะบูชาและมีชาวกรีกบางส่วนที่หันมานับถือศาสนาพุทธด้วยจึงคิดสร้างพระพุทธรูปขึ้นในเครื่องประดับเจดีย์พระพุทธรูปจึงเกิดขึ้นมีในแคว้นคันธารราชเป็นครั้งแรกในโลก และนับนั่งว่าองค์พระพุทธรูปนั้นเป็นอุเทสิกะเจดีย์หรือว่าเป็นสิ่งแทนการเคารพอีกสถานหนึ่งด้วย ความจริงแล้วในขบวนการช่างชาวอินเดียและชาวพื้นเมืองอินเดียนั้นก็มีร่องรอยของเขาแห่งการสร้างพระพุทธรูปมาก่อนแล้ว จึงเกิดมีตำนานพระแก่นจันทร์อยู่ในพุทธประวัติตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพุทธองค์ได้เสด็จไปประทานเทศนาโปรดพระพุทธมารดาอยู่ในดาวดึงสวรรค์เป็นเวลาหนึ่งพรรษาพระเจ้าประเสนทิโกศลมีได้เห็นพุทธองค์เป็นเวลาช้านานมีความรำลึกถึงจึงตรัสสั่งให้นายช่างทำพระพุทธรูปขึ้นด้วยแก่นจันแดงได้ประดิษฐานไว้เหนืออาสนะที่พุทธเจ้าเคยประทับตามตำนานได้กล่าวว่าพระพุทธรูปแก่นจันแดงองค์นั้นได้เป็นแบบอย่างในการสร้างพระพุทธรูปองค์อื่นๆเป็นต้นมาด้วยศิลปะแบบมัทุราตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงแปด แล้วก็ได้มีการสืบสกุลศิลปะสร้างพระพุทธรูปมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาเมื่อมีการแพร่กระจายสู่ประเทศต่างๆแล้วก็เริ่มมีผู้นิยมนำติดตัวเพื่อความอุ่นใจว่ามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปกป้องคุ้มครองเตือนสติอยู่กับตนจึงคิดเริ่มสร้างพระพุทธรูปที่มีขนาดเล็กลงเรียกกันว่าพระพิมพ์พระพิมพ์หรือพระเครื่องเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็กย่อมาจากคำว่าพระเครื่องรางของขลังเจตนาของผู้ที่สร้างแต่เดิมเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ถาวรเป็นสำคัญจึงได้มีการจารึกบทพระคาถาเยธรรมมาซึ่งนับกันว่าเมื่อผู้ประสบพบเห็นพระคาถาบทนี้อ่านเข้าใจแล้วก็อาจจะน้อมนำให้มายอมรับนับถือพระพุทธศาสนาได้เพราะว่าเป็นยอดแห่งพระธรรมโดยเฉพาะในประเทศไทยถือตามคติรังกาที่ว่าพระพุทธศาสนาจะยั่งยืนอยู่ได้เพียง ห้าพัน ปีเท่านั้นจึงชอบสร้างพระพิมพ์สลักพระคาถาเยธรรมมาไว้เบื้องหลังแล้วบรรจุไว้ในสถูปเพื่อหวังว่าพระพุทธศาสนาเสื่อมสูญไปแล้วผู้ที่ค้นพบจะหันมานับถือพระพุทธศาสนาใหม่การสร้างพระเครื่องไว้เพื่อสืบพระพุทธศาสนานั้นได้มีมาแต่ครั้งสมัยทวาราวดีราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก ต่อมาท่านโบราณอาจารย์ผู้ชาญฉลาดได้ประดิษฐ์คิดค้นสร้างพระเครื่องด้วยรูปแบบต่างๆนานาแล้วได้บรรจุพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณตลอดจนพระปริตและหัวใจพระพุทธมนต์อีกมากมายหลายด้านด้วยกันการสร้างพระพิมพ์หรือว่าพระเครื่องนั้นนิยมสร้างให้มีจำนวนครบเป็ ดหมื่นสี่พัน องค์ตามจำนวนพระธรรมขันธ์สืบทอดกันมาทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งถึงในปัจจุบันนะคะตำนานพระพิมพ์นี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ได้ทรงอธิบายไว้เมื่อพิมพ์ครั้งแรกว่าศาสตราจารย์ยอดเซเดนเลขานุการฝ่ายต่างประเทศของราชบัณฑิตยสภาได้อุตสาหะตรวจตราหาความรู้มาเรียบเรียงขึ้นด้วยหอสมุดได้เอาเป็นธุระรวบรวมพระพิมพ์ต่างๆมาหลายปีมีเกือบทุกอย่างทั้งเก่าและใหม่ทำด้วยโลหะบ้างดินเผาบ้างดินดิบบ้างเมื่อตรวจดูเรื่องตำนานของพระพิมพ์ที่มีในประเทศอื่นๆก็ได้ความว่าลัทธิอื่นเช่นศาสนาพราหมณ์ที่นับถือพระอิศวรพระนารายณ์เป็นต้นหาปรากฏว่ามีพระพิมพ์ไม่มีพระพิมพ์แต่ในพุทธศาสนาเดียวและได้ความเป็นข้าว่ามูลเหตุที่มีการสร้างพระพิมพ์นั้นเกิดจากพวกสัปปุรุษที่นิยมไปบูชายังสังเวชวัตถุทั้งสี่คือพุทธองค์ได้ประสูติตรัสรู้ประทานปฐมเทศนาปรินิพพานพากันไปปีละมากๆอย่างเช่นชาวเราขึ้นไปบูชาพระพุทธบาทพวกสัปปุรุษชอบหาสิ่งซึ่งเป็นปูชนียวัตถุพากลับไปบูชาที่บ้านเมืองของตนพวกชาวเมืองในเจดีย์สถานที่นั้นจึงคิดทำพระพิมพ์ขึ้นจำหน่ายในราคาที่ถูกๆให้ซื้อหาได้ทั่วกันพวกสัปปุรุษพากันยินดีจึงเกิดชอบสร้างพระพิมพ์กันขึ้นด้วยประการฉนี้สำหรับกรรมวิธีในการสร้างพระสามารถจำแนกตามลักษณะของวัตถุดิบในการจัดสร้างเป็นสองประเภทคือประเภทพระเครื่องและประเภทเครื่องรางประเภทพระเครื่องได้แบ่งการสร้างพระเครื่องออกเป็นดังนี้ก็คือ หนึ่ง การสร้างพระเนื้อดิน สอง การสร้างพระเนื้อชิน สาม การสร้างพระเนื้อผง สี่ การสร้างพระเนื้อโลหะประเภทพระหล่อและพระปั๊มและพระฉีดนะคะ ห้า การสร้างพระเนื้อว่าน หก การสร้างพระจากวัตถุอื่นๆนะคะท่านผู้ฟังคะ พระเนื้อดินนับว่าเป็นพระที่มีอายุการสร้างเก่าแก่ที่สุดในการนำดินอันเป็นวัสดุหาง่ายคงทนมาสร้างสรรค์ด้วยมนุษย์ยังมีความเชื่อนับถือยกย่องดินประดุจเทพเจ้าในนามของพระแม่ธรณีดินที่นำมาสร้างพระล้วนนั้นต้องเป็นดินที่นำมาจากศาสนสถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่เป็นมงคลเท่านั้นการนำดินมาสร้างพระทุกครั้งต้องทำพิธีบวงสรวงขอบารมีจากพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตรักษาทุกครั้งต้องมีการทำพิธีบวงสรวงขอบารมีอภินิหารให้มีต่อพระเครื่องและเครื่องรางที่สร้างขึ้น นอกเหนือจากส่วนผสมอื่นๆที่ได้ผ่านการพิจารณาอย่างถ้วนถี่แล้วว่าดีและให้คุณอีกด้วย ด้วยเชื่อว่าพระเครื่องและเครื่องรางที่จะสร้างขึ้นนี้ต้องมีความดีนอกเหนือจากที่ดีในและดีนอกหมายถึงวัตถุดิบที่นำมาสร้างต้องล้วนเป็นของดีมีมงคล ดีนอกหมายถึงต้องผ่านการปลุกเสกอย่างดีผ่านพิธีกรรมที่ถูกต้องและเข้มขลังโดยพระคณาจารย์ผู้เรืองอภิญญาวิทยาคุณอันสูงอีกด้วยเพราะเป็นความเชื่อถือที่ยึดมั่นกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณว่าพระเครื่องและเครื่องรางของขลังที่ดีจริงนั้นต้องมาจากวัสดุที่นำมาสร้างจากเป็นของดีล้วนผู้สร้างต้องดีพร้อมและผ่านกรรมวิธีที่ดีพระทุกประเภททุกเนื้อเครื่องรางทุกชนิดมีกฎเหล็กที่พึงต้องกระทำอย่างเคร่งครัดอีกด้วยในการสร้างพระเนื้อดินนั้นเมื่อได้วัตถุดิบตามที่ประสงค์แล้วก็นำวัตถุดิบต่างๆเมื่อผสมคลุกเคล้าโดยมีดินเป็นมวลสารหลักจากนั้นก็นำส่วนผสมนั้นไปกดลงในแม่พิมพ์ที่ต้องการแล้วแกะเค้าโครงรูปร่างของพระเครื่องที่ต้องการไว้นำพระนั้นมาผ่านกรรมวิธีทำให้แห้งก็มีอยู่สองวิธีก็คือการเผาและการตากนอกจากนี้แล้วพระที่ผ่านการตากแดดให้แห้งเรียกว่าพระดินดิบซึ่งหมายถึงมวลสารถูกแยกน้ำออกด้วยวิธีการตากแดดให้แห้งความแข็งแกร่งความคงทนจะน้อยกว่าพระที่ผ่านการเผาแล้วดินจะสามารถละลายตัวหากนำมาแช่น้ำทิ้งไว้พระเนื้อดินดิบได้แก่พระเครื่องศิลปะศรีวิชัยที่พบทางใต้เช่นพระเม็ดกระดุมเป็นต้นในเนื้อดินมวลสารหรือว่าเนื้อของดินได้สามารถแบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือเนื้อละเอียดผ่านการร่อนกรองจนละเอียดแล้วจึงมีความนวลเนียนของพื้นผิวเช่นพระกำแพงกลีบบัวพระกำแพงซุ้มก่อพระกำแพงทุ่งเศรษฐีเป็นต้นส่วนพระเนื้อดินชนิดหยาบผ่านการร่อนกรองมาแล้วแต่ไม่มากนักยังคงปรากฏเม็ดแร่กรวดทรายปะปนอยู่ด้วยมองเห็นชัดเจนเช่นพระชุดขุนแผนบ้านกลางต่อไปเป็นพระเนื้อชินที่ถือว่าเป็นพระโลหะประเภทหนึ่งที่เกิดจากการผสมผสานของแร่หลักสองชนิดคือดีบุกกับตะกั่วเรียกว่าเนื้อชินมีคุณสมบัติของธาตุทั้งสองชนิดก็คือหนึ่งดีบุกเป็นแร่ธาตุที่พบมากที่สุดของประเทศไทยสามารถแยกหาดีบุกโดยการร่อนแร่ซึ่งกระทำได้ไม่ยุ่งยากนักหากต้องการดีบุกที่บริสุทธิ์มากขึ้นก็สามารถนำไปย่างเพื่อขจัดซัลไฟด์หรือธาตุที่ผสมอยู่ได้มีจุดหลอมเหลวต่ำที่อุณหภูมิ สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า องศาแปรรูปง่ายมีอานุภาพป้องกันการผุกร่อนได้ดี ส่วนผสมที่สองได้แก่ตะกั่วเป็นแร่ธาตุที่มนุษย์รู้จักนำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลรวมวิธีการถลุงตะกั่วก็ไม่ยุ่งยากมีจุดหลอมเหลวต่ำที่อุณหภูมิ สามร้ ร้อยยี่สิบเจ็ด องศา มีน้ำหนักนับเป็นโลหะอ่อนและก็มีแรงดึงหรือว่าแรงรองรับต่ำ สามารถแปรรูปได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะทำให้เป็นแผ่นบางๆ หรือว่านำโลหะผสมมาสามารถแทรกซ้อนเข้าไปตามความลึกของแม่พิมพ์ งดงามตามจินตนาการของช่างได้เมื่อนำมาหลอมรวมกันเป็นโลหะใหม่มีความอ่อนนิ่มที่สามารถจับรายละเอียดแม้ว่ารูปทรงจะมีความบางเรียบแบนก็สามารถขึ้นรูปได้ทั้งทนทานต่อความผุกร่อน มีความนำไฟฟ้าต่ำทำให้ปลอดภัยนำมาพกติดตัว ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทย เป็นการสร้างพระเนื้อชินเพื่อสืบทอดพระศาสนาศิลปวัฒนธรรมอันดีงามยิ่งในรูปแบบของพระเครื่องตกทอดสู่ชนรุ่นหลัง พระเนื้อชินนั้นมีสามประเภท พอสรุปได้ดังนี้ก็คือ หนึ่ง พระเนื้อชินเงินคือพระที่มีส่วนผสมของดีบุกมาก พระที่พบจะมีสีเงินยวงจับองค์พระอย่างงดงามเช่น พระหูยานลพบุรี พระนาคปกวัดปืนเป็นต้น สอง พระเนื้อชินสนิมแดง คือพระที่มีส่วนผสมของตะกั่วมาก ลักษณะคล้ายพระชินเงิน แต่มีไขสนิมแซมเช่น พระมเหสวน พระสุพรรณหลังผาน พระลีลากำแพงขาวเป็นต้น สาม พระเนื้อตะกั่วสนิมแดง มีส่วนผสมของตะกั่วมากที่สุด สนิมตะกั่วจับอยู่ในเนื้อพระเป็นสีแดง เรียกว่าแดงลูกหว้า ตัวอย่างเช่น พระร่วงหลังลายผ้า พระร่วงหลังรางปืน พระท่ากระดาน และพระพิมพ์ชนิดต่างๆเป็นต้น ส่วนกรรมวิธีในการสร้างพระเนื้อชินส่วนมากจะเป็นศิลปะสกุลช่างหลวง เพราะในสมัยโบราณกรรมวิธีนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องมีการเตรียมการอาศัยคนจำนวนมากจัดทำ ผู้ที่สามารถสร้างพระเนื้อชินได้จะต้องดำรงตำแหน่งอยู่ในชั้นเจ้านายจึงถือว่าพระเนื้อชินเป็นพระเครื่องชั้นสูงมาตั้งแต่สมัยโบราณ การพบพระเนื้อชินส่วนมากจะพบในกรุตามโบราณสถานที่สำคัญ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องยากมากที่สามัญชนจะกระทำได้ พระเนื้อชินถือว่าเป็นอมตะพระเครื่องยอดนิยม ต่อไปการสร้างพระผงเป็นขบวนการหนึ่งในมวลสารการปั้นที่มีส่วนผสมของปูนเป็นหลักใหญ่ประสานเนื้อด้วยยางไม้กาวหนัง น้ำอ้อยหรือว่าขี้ผึ้งชั้นดี พระเครื่องเนื้อผงที่มีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศคือพระกู่วัดทับข้าวจังหวัดสุโขทัย รองลงมาคือพระสมเด็จอรหังวัดมหาธาตุสร้างโดยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สี่หรือที่รู้จักกันในนามพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนถือว่าเป็นต้นแบบในการสร้างพระเนื้อผงรูปทรงสี่เหลี่ยมชิ้นฟักสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพศส องพันสามร้อยหกสิบ นะคะ สมเด็จพระสังฆราชสุขนั้นเป็นพระอาจารย์ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเคารพเป็นอย่างยิ่ง และถือเอาวัดปฏิบัติตลอดจนวิธีการสร้างพระของพระองค์นั้นมาในการสร้างสมเด็จพระวัดระฆัง พระสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จเกศชัยโย ซึ่งขั้นตอนกรรมวิธีการสร้างพระเนื้อผงในลำดับต่อๆมา จึงได้ยึดถือเอาขั้นตอนกรรมวิธีการจัดเตรียมการสร้างและการปลุกเสกตามอย่างเป็นปัจจัยหลักปฏิบัติซึ่งเป็นหลักใหญ่ๆที่จะต้องเคร่งครัดอย่างยิ่ง อาทิเช่นการจัดเตรียมวัสดุมีสูตรครู การสักการะบูพาจารย์ การเรียกสูตร การทำกรรมวิธีการสร้างผงพระวิเศษ การทำผงวิเศษ ต่อไปเป็นการสร้างพระเนื้อโลหะ การสร้างพระเนื้อโลหะนี้จะประกอบไปด้วยการสร้างสามประเภทก็คือพระหล่อ พระปั๊ม และพระฉีด พระเครื่องเนื้อโลหะต่างๆที่ปรากฏในวงการพระประกอบไปด้วยพระเนื้อทองคำ พระเนื้อเงิน พระเนื้อทองแดง และพระโลหะผสม พระโลหะผสมนั้นมีมากมายหลายเนื้อมวลสารด้วยกัน โลหะผสมที่ได้รับความนิยมในการสร้างพระเครื่องได้แก่ หนึ่ง นวโลหะหมายถึงการนำแร่ธาตุต่างๆทั้งเก้าชนิดมาหลอมรวมกันไว้นวโลหะที่มีตำราชี้เฉพาะปริมาณของส่วนผสมได้แก่ พระในกลุ่มพระกิ่งพระชัยวัฒน์ที่มีสมเด็จพระสังฆราชแพวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานครเป็นองค์ประถมประกอบไปด้วยชินเจ้าน้ำเงิน เหล็กละลายตัวบริสุทธิ์ ปรอทสังกะสีทองแดงเงินและทองคำ สอง สัตตโลหะหมายถึงโลหะผสมเจ็ดชนิดอันประกอบไปด้วยเหล็กปรอททองแดงเงินทองคำเจ้าน้ำเงินบริสุทธิ์ตามอัตราส่วนของแต่ละตำราและวัสดุที่ทำขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์เช่นอาวุธที่เป็นเนื้อสัตตโลหะก็จะมีปริมาณของแร่เหล็กมากกว่าชนิดอื่นๆ สาม เบญจโลหะหมายถึงโลหะผสมห้าชนิดอันประกอบไปด้วยเหล็กปรอททองแดงเงินทองคำอัตราส่วนตามความเหมาะสมของวัสดุที่ได้สร้างขึ้น แต่โลหะหนักส่วนมากก็จะเป็นเหล็กสี่ทองเหลืองอันเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับสังกะสี ห้า บรอนซ์เป็นชื่อดั้งเดิมของโลหะผสมระหว่างดีบุกกับทองแดง ปัจจุบันหมายถึงโลหะผสมระหว่างทองแดงกับโลหะชนิดอื่นๆ สี่ หก เมฆพัดเป็นโลหะผสมที่เกิดจากการนำแร่โลหะต่างๆหลายชนิดอาทิเช่นเหล็กทองแดงดีบุกตะกั่วเงินทองคำระหว่างหุงแร่ก็จะซัดด้วยกำมะถันจนเกิดเป็นสีมันแวววาวออกเหลือบเป็นสีน้ำเงิน เจ็ดเมฆสิทธิ์เป็นคู่แฝดกับเมฆพัดกรรมวิธีในการสร้างก็คล้ายคลึงกันด้วยนับว่าเป็นโลหะที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเพราะขณะที่ทำการหลอมรวมจะต้องบริกรรมพระคาถาต่างๆไปด้วยสำหรับโลหะผสมของเมฆสิทธิ์ประกอบไปด้วยสี่แร่ธาตุก็คือเงินสังกะสีทองแดงและปรอทแปดสำริดเป็นโลหะผสมที่นิยมทำพระบูชาและรูปหล่อขนาดใหญ่บางคนเรียกว่าทองสำริดหรือทองบรอนซ์ส่วนประกอบก็คือทองแดงดีบุกเงินและทองคำเก้าขัดลงหินเป็นเนื้อโลหะที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยโบราณผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกส่วนบลอนที่รวมถึงโลหะทุกประเภทที่ผสมกับทองแดงยกเว้นสังกะสี การหล่อพระแบบโบราณการสร้างรูปหล่อและเหรียญหล่อโบราณมากมายในพระเครื่องต่างๆล้วนแล้วเป็นพระเครื่องยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศไทยเช่นรูปหล่อเหรียญหล่อเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นแรกๆรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเป็นต้นพระหล่อโบราณที่ได้ส่วนมากจะขาดความละเอียดทั้งโลหะผสมขาดการชั่งตวงวัดและความร้อนที่สม่ำเสมอและอย่างทั่วถึงการหากแต่ว่าธรรมชาติของดินพอกหุ่นและความไม่พอดีของอัตราส่วนผสมของโลหะที่ยากแก่การปลอมแปลงที่ถือว่าเป็นไม้ตายในการที่จะช่วยในการพิจารณาเรื่องของพระเก่าให้ต่างจากพระใหม่อีกประการหนึ่งอีกด้วยในการหล่อแบบสมัยใหม่นับว่าเป็นวิธีการต่อเนื่องโดยมีเครื่องอำนวยความสะดวกและสามารถสร้างพระได้ครั้งละปริมาณมากๆในเวลาเดียวกันซึ่งหลักการของขั้นตอนการคล้ายคลึงกับการหล่อแบบโบราณก็คือ หนึ่ง การแกะแม่พิมพ์ด้วยขี้ผึ้ง สอง การฉีดพระแล้วก็ สาม การปั๊มพระเป็นต้นต่อไปพระเครื่องที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งก็คือการสร้างพระเนื้อว่านชนชาติไทยนั้นมีความรู้พันไม้ตระกูลว่านดังนั้นเมื่อมีการสร้างสิ่งมงคลในรูปของพระเครื่องเครื่องว่านจึงเป็นหนึ่งในทัพสัมภาระที่ขาดไม่ได้จึงกล่าวได้ว่าว่านนั้นเป็นส่วนผสมในการสร้างพระเนื้อดินและเนื้อผงมาตั้งแต่สมัยโบราณดังคำแปลจากจารึกในแผ่นลานทองที่พบในกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีที่เกี่ยวกับการนำว่านมาผสมในการสร้างพระดังต่อไปนี้สุภามาสุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า สิทธิการิยะแสดงบอกให้รู้ว่ามีฤาษีทั้งสี่ตนพระฤาษีพิมเพลาไลยเป็นประธานเราจะทำด้วยฤทธีทำด้วยเครื่องประดิษฐ์มีวันเป็นต้นคือบรมกษัตริย์พระยาศรีธรรมโศกราชเป็นผู้ศรัทธาพระฤาษีทั้งสี่ตนจึงพร้อมกันนำเอาแต่ว่านทั้งหลายฤาษีจึงอัญเชิญเทพยดามาช่วยกันทำพิธีทำเป็นพระพิมพ์ไว้จากตัวอย่างการสร้างพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านในปีพศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ระบุการสร้างพระไว้ วิธีกดพิมพ์พระเนื้อว่านนั้นมีขึ้นณวัดช้างให้โดยมีชาวบ้านและพระภิกษุช่วยกันตำว่านด้วยมือโดยใช้ครกตำขณะที่ตำว่านไปก็จะต้องท่องพระคาถาที่พระอาจารย์ทิมได้ระบุไว้ด้วยซึ่งในแต่ละวันนั้นพระอาจารย์ทิมให้ท่องพระคาถาไม่เหมือนกันด้วยส่วนผสมของพระเนื้อว่านในครั้งนั้นประกอบไปด้วยว่านร้อยแปดชนิดปูนขาวกล้วยป่าผงขี้ธูปคราบไคลสถูปเก่าที่บรรจุอัฐของหลวงพ่อทวดแร่ดินกากยายักษ์ดอกไม้แห้งน้ำพุทธมนต์มวลสารในเนื้อพระมักพบมีเม็ดแร่สีขาวขุ่นสีดำสีขาวอมเหลืองสีน้ำตาลเม็ดทรายสีขาวหรือว่าผงวิเศษปรากฏอยู่ทั่วไปโดยพบมากที่ด้านหลังขององค์พระปัจจุบันการสร้างพระเนื้อว่านยังมีอยู่หากแต่ว่าพบได้น้อยมากเนื่องจากว่าความยากลำบากในการเสาะแสวงหาว่านมงคลต่างๆกลวิธีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในวิธีการสร้างพระซึ่งคงเหลือเด่นชัดในพระอีกไม่กี่ประเภทเท่านั้น เราจะเห็นได้ว่าคนโบราณนิยมสร้างสักการะสถานและวัตถุมงคลทั้งหลายเพื่อเป็นพุทธบูชาดังที่เรารู้กันว่าเนื้อวัตถุบอกอายุลักษณะบอกยุคสมัยนะคะ เนื้อหาสาระรวมทั้งรูปภาพบางส่วนไม่สามารถนำเสนอได้ทั้งหมดเพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะคะเรียนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามอยู่ในรายการเนื่องจากว่าทางช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนั้นมี เอฟ ซี หลากหลายอายุหลากหลายอาชีพบางส่วนบางเสี้ยวจะต้องนำเสนอในเรื่องของนิทานเรื่องเล่าสอดแทรกเข้าไปด้วยเพราะว่ามี เอฟ ซี น้องๆรออยู่นะคะขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ